แค่เรามีกันรักกันไว้ในใจไม่ต้องคอยนัด
โห เจ๊สุดยอด
นี่ ฉันสปอนเซอร์ให้แกเลยนะตัดเพื่อแกโดยเฉพาะเลย
จริงเหรอเจ๊ โห ขอบคุณมากครับ เท่มาก ตาดา
เฮ้ยโคตรหล่อเลยอะแก นี่ถ้าแกเปลี่ยนใจมาชอบผู้หญิงเมื่อไหร่อะฉันจองแกคนแรกนะ
เจ๊ อยู่เป็นพี่สาวที่แสนดีแบบเนี้ยดีแล้วอย่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย
อย่า เออเออจริงๆฉันจองไว้ให้ถาชุดหนึ่งนะฉันให้คนส่งมาก่อนหน้านี้แล้ว
โหเจ๊เซอร์ไพรส์สองเด้ง เฮ้ย ถ้าถาแต่งชุดเนี้ยต้องหล่อเหมือนเจ้าชายแน่เลยอะ เจ๊เดี๋ยวผมขอไปดูนะขอไปดูชุดมันหน่อย
เฮ้ย ไม่ได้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  เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาห้ามเจอกันก่อนพิธีจริงเขาถือกัน
โหเจ๊ ทำเองกับแต่งจริง แล้วนี่ก็เจ้าบ่าวกับเจ้าบ่าวปะวะ
ถึงจะจัดแบบรักหลอกๆอ่ะแต่ฉันก็เชื่อว่าหัวใจแกสองคนอ่ะไม่หลอกนะ หืม หมั่นไส้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวิวาห์ของถามีแห่งชาติค่ะ
ถ้าสมมุติว่าพอหอเราเปิดนะ รับรองได้เลยว่ายกพวกกันมาพักที่หอพักเราแน่ๆเลย ยังไงนะลูก เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะ
ดีเลยค่ะป้าแอน การจัดงานครั้งนี้นะคะ จะได้ลบภาพหออาถรรพ์ของพวกเราให้หมดไปสักที
มันอยู่กันลูกค่ะ ให้ให้กล้องเห็นเราด้วย
พวกแกเตรียมตัวให้พร้อมนะเดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิบัติการภายในห้านาทีนี้
ได้เลย นี่ฉันเตรียมการมาเพื่อวันนี้เลยนะเว้ย อะไรวะ นี่ไงทำอย่างนี้ฟ้าบใช่ไหม ขณะปฏิบัติการลานลับ ฉันก็มีมือไว้ช่วยแกด้วย แล้วคนดูเนี่ยจะได้ดูไลฟ์สดเราเหมือนมุมมองของเราเองเลย เฮ้ย แกนี่มันโคตรฉลาดเลยว่ะ สุดยอด แน่นอนครับผม แกนี่มันโคตรฉลาดเลยว่ะ สุดยอด แน่นอนครับผม
และแล้วก็ถึงช่วงเวลาสำคัญของเรานะคะที่จะเปิดตัวเจ้าบ่าวคิมหันน้องชายสุดแสนจะน่ารักของพวกเราเปิดตัวคิมหันค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอวิทย์คนเดี๋ยวนี้เขายอมรับความรักรูปแบบพวกเราขนาดนี้เลยเหรอวะ
นี่ไอวิน ถ้าเราสองคนนะมาเกิดในยุคนี้นะ ไอสองคนเนี้ยดังสู้เราไม่ได้หรอกเว้ย
เออจริงป่ะ
มันดูเยอะมากอะ
และแล้วก็ถึงช่วงเวลาสำคัญของเรานะคะ เปิดตัวถามีแห่งชาติค่ะ
ไอ้ถา ที่นายแต่งตัวอะไรของนายอะ แล้วชุดที่เจเมธส่งให้อะ ทำไมไม่ใส่
นายอยากจะคบกับฉัน นี่เปลือกแบบเฟกๆหรือตัวจริงฉันกันล่ะ
ก็ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนอ่ะ ก็หนึ่งในใจคิมเสมอนะ
จูบเลย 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 จูบเลย
เจเล่นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มีไฟด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะลูก
โอ๊ย ไม่มีอะไรค่ะ สองหนุ่มไฟร้อนแรงอยู่ใกล้กัน ไฟก็ spark เป็นธรรมดานะคะ ทุกท่านค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ พิธีเริ่มต่อได้เลยค่ะ
ป้าแอนเป็นอะไรหรือเปล่าคะ สีหน้าไม่ค่อยดีเลยอะ
เออ ป้าปวดหัวนิดหน่อยอะลูก เดี๋ยวป้าขอไปทานยาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวป้าขึ้นมาใหม่
ตัวเองด้วยนะคะ
คิม
โอ้ย โอ้ยตั้งแต่เช้าอีกโอ้ยตายแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
คิมตื่นขา ขา คิม คิม ลุกลุกขึ้นมาเร็ว โล่งอก เล่นมุกตลอดเลย ชอบทำให้เจ๊เซอร์ไพรส์ตลอดเลยเนี่ยสองคนเนี้ย
นี่ฉันไม่อยู่ในร่างไอ้ถาได้ยังไง
เออ ฉันก็เหมือนกันนะ
เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่า นายสองคน เป็นพี่วินพี่วินอะ